Hi baby. Are you hungry? ว้าว มากับแม่ด้วยนะคะทุกคนนี่แม่น้องแมวนะคะ หิวเหรอ Are you hungry baby? ฮะ นี่สองแม่ลูกมาที่บ้านของเราแทบทุกวันเลยทุกคน สวัสดีตอนเช้าๆสายๆนะคะ แบบนี้นะคะ วันนี้มีแดดค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะ น้องแมวกลัวนะคะ วันนี้อากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ วันนี้มีแดดให้เรานะคะ ตื่นเช้ามาก็ได้ซักผ้านะคะ ได้ซักผ้าตากแดดเนาะ หลังจากที่ยุ่งกับงานศพคุณตานะคะ มาเป็นอาทิตย์กว่าเลยนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ญาติญาติแล้วก็คนที่รู้จักคุณตานะคะ ก็ยังทยอยมาให้กำลังใจมาเยี่ยมเยียนพวกเราอยู่ แทบทุกวันนะคะ ก็ยังคงต้องรับแขกแทบทุกวันเลยนะคะทุกคน นี่เป็นผักที่คุณลุงปลูกไว้นะคะ เป็นต้นโคโรบี้นะคะนี่ ไม่สวยแล้วค่ะทุกคน ฤดูหนาวนะคะ ช่วงหน้าหนาวแบบนี้ ผักพืชผักอะไรก็เหี่ยวแห้งไปหมดเลยนะคะ เหมือนผิวเรานะคะ ผิวไอรีนก็ตอนนี้แห้งเหี่ยวไปหมดเลยทุกคน น่องอะไรพวกนี้นะคะ หน้าแข้งหน้าขานะคะ มันลอกไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ต้นคาราบี้เมื่อวานไอรีนก็มาหาเก็บยอดใบโคโรบี้นะคะ ไปต้มกับมาม่านะคะ นี่นะคะ ตั้งแต่ไอรีนมาถึงที่นี่ไอรีนยังไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามาถึงคุณตาก็ป่วยนะคะ แล้วก็ทุกคนก็ยุ่งๆกับการดูแลคุณตา แล้วก็คุณตาก็มาเสียนะคะ ยังไม่มีเวลาออกไปไหนเลยอืม มาอยู่อ่าอากาศแบบนี้นะคะ หนาวๆแบบนี้นะคะ พอวันไหนมีแดดนี่มันเหมือนสวรรค์ของพวกเราเลยนะคะทุกคน นี่น้องแมว สองแม่ลูกนะคะ หิวนะคะ ถือว่าแดดยังไม่แรงนะคะ อากาศก็ยังเย็นๆอยู่นะคะ ตอนนี้ยังเย็นๆหนาวๆ ยิ่งอยู่ในบ้านนี่อากาศหนาวเลยนะคะ อากาศเย็นเลยนะคะ แต่ก็ถือว่ายังดีนะคะ ที่ยังพอมีแดดให้เราได้อุ่นบ้างนะคะ นี่แดดเพิ่งออกมาได้สองวันนะคะ เมื่อวานแล้วก็วันนี้นะคะ ที่มีแดดนะคะ เดี๋ยวไอรีนจะทำความสะอาดทางเดินนะคะ ทุกคนนี่เตรียมไม้กวาดไว้แล้วนะคะ พวกใบไม้นะคะ จากต้นไม้ต้นไม้ต้นนี้นะคะ มันก็ ร่วงนะคะ ร่วงทยอยร่วงเยอะเลย และนี่ก็เป็นหน้าตาต้นสตรอเบอรี่ของเรา นี่นะคะ เหลืองหมดแล้วค่ะ ตอนนี้ยังไม่ได้มีโอกาสออกไปข้างนอกนะคะ ก็ให้ทุกคนชม บรรยากาศนะคะ ภายในบ้านก่อนนะคะ นี่น้องแมวน่ารักมาก น้องแมวแคชเมียร์นะคะ มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวผู้ที่ตัวอ้วนๆนะคะ ตัวนั้นก็มาบ่อยเหมือนกันนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นครอบครัวเดียวกันหรือเปล่า นั่นนะทุกคน น้องกินใบไม้ด้วยทุกคน กินหญ้าค่ะ น้องอาจจะไม่สบายนะคะ ตามปกติแล้วเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวนะคะ เท่าที่ไอรีนทราบมาและเคยเห็นนะคะ เวลาน้องเขาไม่สบายเนี่ยนะคะ น้องเขาจะหากินหญ้าแบบนี้นะคะ เพราะถือว่าเป็นยานะคะ ยาในการรักษาอาการเจ็บป่วยของพวกเขานั่นเองค่ะ เราเคยเห็นน้องหมาน้องแมวที่ไทยนะคะ เวลาน้องเขาไม่สบายเนี่ย เขาจะเดินหาหญ้ากินนะคะ แต่เนี่ยเป็นครั้งแรกที่ไอรีนเห็นน้องแมวแคชเมียร์นะคะ ทุกคน น้องเขากินหญ้าค่ะ นี่ก็เป็นต้นคอลบี้เหมือนกันนะคะ ลูกคอลบี้นะคะ ค่อนข้างที่จะแก่แล้วด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยว ไอรีนทักทายพี่ๆเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไอรีนขอตัวนะคะ กวาดทำความสะอาดทางเดินก่อนที่วันนี้แขกจะทยอยกันเข้ามาอีกนะคะ